เครื่องก็ไม่ต้องห่วงสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย เรโทรรถเก่ารถคลาสสิกมานำเสนอสักหนึ่งคันนะครับพอดีเพิ่งได้มาครับมือเดียว เลขไมล์น้อยรถสภาพดีอันนี้มันเปิดมาแล้วว้าวแน่นอนนะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังหารถที่มันราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานล้อนะครับอยู่ในสภาพเรียกว่าสวยเลยนะหรือใครเคยมีประวัติ story เกี่ยวกับรถ Soluna หยดน้ำตัวสีเนี่ยเห็นรถ first แรกนี่ว้าวแน่นอน ตั้งแต่ไฟหน้าแล้วจะเอาไว้ย้อนรอย story เป็นวันวานก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอ1คันนะครับ เดี๋ยวไปดูรถพร้อมกันครับว่ารายละเอียดรถ ว้าวแค่ไหนไปครับ วันนี้นะครับเอารถ เรโทรรถเก่ารถคลาสสิกมานำเสนอสักหนึ่งคันนะครับพอดีเพิ่งได้มาต้องบอกเลยนะครับ ปกติถ้ารถปีลึกๆเนี่ยถ้ามันไม่ใช่รถมือเดียวไมล์น้อยหรือสภาพมันดีนะผมจะไม่ได้รับแล้วนะครับแต่คันนี้อย่างที่บอกครับมือเดียว เลขไมล์น้อยรถสภาพดีอันนี้มันเปิดมาแล้วว้าวแน่นอนนะครับ ก็เลยตัดสินใจรับซื้อลูกค้ามานะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังหารถที่มันราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะหรือใครเคยมีประวัติ story เกี่ยวกับรถ Soluna หยดน้ำตัวนี้นะครับ จะเอาไว้ย้อนรอย story เป็นวันวานก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอ1คันนะครับ เดี๋ยวไปดูรถพร้อมกันครับว่ารายละเอียดรถ ว้าวแค่ไหนไปครับ คันนี้ก็คือเจ้า Soluna หยดน้ำแล้วนั่นเองนะครับก่อนที่จะเป็น body Toyota Vios นี้ก็จะต้องผ่าน รุ่นเก่ารุ่นนี้ก่อนนะครับ ก็คือ Soluna 1.5 หยดน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ มือเดียวสีที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าตากล้อง สีมัน drop ผ่านกล้องแล้วมัน render แล้วมัน drop ไหมไม่ drop นะครับ สีเนี่ยเห็นรถ first แรกนี่ว้าวแน่นอน ตั้งแต่ไฟหน้าแล้ว มีประวัติเข้าศูนย์โตโยต้าอยู่นะครับ เกือบครบนะครับ และที่สำคัญก็คือรายละเอียดของรถเนี่ย ถ้าใครหาอยู่จะว้าวแน่นอนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอนะหมดสภาพติดแก๊สต่างๆหมดแล้วแต่คันนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับอย่างล้อ สภาพของล้อยางและฝาครอบล้อนะครับ ดู detail ไปตามนะ นอกจากรถราคามันหลักหมื่น ถ้ามันมี detail story แบบนี้มาให้นะครับผมว่ามันน่าสนใจมาก ยางเป็นยางปี 2022 ครับ เป็นของ Bridgestone ล้อนะครับอยู่ในสภาพเรียกว่าสวยเลยนะครับ ฝาตบต่างๆ อยู่ในสภาพดีสวยสีล้อนะเจ้าของเดิมคงมีการเก็บมาให้แล้วล่ะนะครับ แต่อยู่ในสภาพตอนนี้กับเราเนี่ยที่จะส่งต่อเนี่ยสภาพดี สีสันนะครับ โดยรวมรอบคันก็ถือว่าสียังสวยอยู่นะครับ ที่สุดจะว้าวที่บอกสุดจะว้าวคือเบาะ แผงประตู
สภาพภายใน
ว่ารถรุ่นนี้เคยเจอนะแผงประตูเนี่ยมันเป็นไม้อัดนะครับ ที่มันออกมาจากโรงงาน มันเสื่อมสภาพหมดแล้ว รถคันนี้เป็นรถปี 99 นะนวมที่หุ้มอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ในสภาพที่สวย ผ้าบุต่างๆ อยู่ในสภาพที่ตึง แต่ตัวนี้พวกมือจับพวกนี้มันตามเนื้อของพลาสติกตามกาลเวลามันก็จะเป็นอย่างนี้กันทุกคันนะครับ จะให้ดูพวกตะเข็บแผงประตูต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยเรียบร้อยทั้ง 4 บานเลยนะครับนะดูสภาพของผ้า ลายผ้าต่างๆของเบาะนะครับ ทรงของเบาะต่างๆเนี่ยสภาพแบบนี้เลย ไอ้พวกนี้มันไม่ต้องอธิบายกันเยอะแล้วนะครับ ให้สภาพสินค้าแล้วก็รูปภาพนะครับ เป็นตัว บอกแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะดูเบาะหลัง ตึงเปี้ยนะครับ แผงประตูของเบาะหลังทั้งซ้ายและขวา ดูให้หมดเนี่ยนะ25 26 ปีแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ว่ามีคันไหนที่รักษาแล้วสภาพแบบนี้ได้บ้างนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ body ต่างๆ โครงสร้างต่างๆ ยังคงสวยอยู่นะครับ และที่สำคัญคือไปดูเลขไมล์ เลขไมล์150,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ถามว่าเอ้ยไมล์รุ่นนี้เขี่ยหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นรถมือเดียวนะครับ โอกาสในการที่จะเขี่ยมาเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับอ่ะ ดูสภาพของพวงมาลัยเห็นไหมรุ่นนี้เป็นแอร์แบ็กแล้วนะครับ ที่พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนี่มาดูรายละเอียดตรงนี้เห็นไหม เลขไมล์มัน157นะครับ ดูเอกสารของรถ ตอนปี 67 เลขไมล์152 เข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณนี้นะครับทำที่ cockpit แล้วก็มีการเข้าศูนย์โตต้านะครับ ปี 63 ดูเลขไมล์ของเขาเนี่ยเห็นไหม ตอน 14 143 ตอนปี 63 เข้าไปศูนย์โตต้าถ่ายน้ำมันเครื่อง ตอน 63 นะ นี่มัน 6 อะไร 5 ปีที่แล้ว อย่างที่บอกนะครับ พอไปดูที่รถคันนี้บ้านลูกค้ามันน้อยเพราะแกก็มีรุ่นใหม่ๆใช้แล้วนี้ก็เป็นรถที่แกซื้อมาตั้งแต่ตอนป้ายแดงแล้วก็ใช้เรียนหนังสือก็มีความทรงจำผูกพัน ก็ยังใช้อยู่เก็บอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงคาที่ไม่มีที่จอดก็เลยจำเป็นจะต้องขายออกมา ผมก็มีหน้าที่ส่งต่อรถสภาพสวยๆแบบนี้ให้กับท่านใดที่อยากจะไปย้อนวันวานให้วันวานยังมีชีวิตอยู่เข้าไปเมื่อ เมษา65เลขทะเบียนนะครับ2974ก็สำเภาเต่าเต่า2974 มีประวัติอยู่ที่ศูนย์นะเอาไปเอาเลขรถถังหรือเอาทะเบียนรถไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับ สีเป็นยังไงบ้างสวยไหมสีก็จะอาจจะมีบ้าง เพราะว่าการเวลา 20 กว่าปีผ่านมาอาจจะเป็นตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ดู มันจะมีคราบพวกแลกเกอร์ขึ้นนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ ชี้ให้ดูก่อนนะครับ มีบ้างนิดหน่อยนะครับ 1.5 GLI Auto นี่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูสักนิดนึงไว้จ่ายตลาดไว้ซื้อกับข้าวอะไรต่างๆนี่เหมาะเลยนะครับ มาหัดขับก็ได้นะครับ ไม่ต้องเสียดายอ่ะดูนะครับ เปิดมาหลุมยางอะไหล่ให้ดูความเดิมของเขานี่สติกเกอร์ อยู่ครบ นะแบบนี้เลยนะ สติกเกอร์หลุมยางอะไหล่นะอันนี้มีคำเตือนหลุมยางอะไหล่นะยังมีให้อยู่ครบเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับรถมันเดิมนะครับ แล้วก็เวลาที่เราดูรถรุ่นเก่าๆเวลาที่เราดูเราจะต้องดูช้อน พวกแผงลำโพงแผง sound พวกนี้ด้วยนะครับว่าอยู่ในสภาพที่สวยไหมเรียบร้อยไหมนะรางน้ำฝนซ้ายขวาด้านท้าย ซ้ายขวาแบบนี้สติกเกอร์ต่างๆนะครับ หารถเดิมนะครับคันนี้สติกเกอร์ตรงนี้เห็นไหม GOA สติกเกอร์ อยู่ให้ครบแบบนี้เลย ครับรถคันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องสักนิดนึงให้ดูห้องเครื่อง นะครับ เลขตัวถัง เด่นชัดเพจอยู่ตำแหน่งนั้นนะครับสติกเกอร์ S ปลอดภัยเหลืองๆแล้วนะครับ ตามรุ่นตามปีเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องก็ สวยใสเรียบร้อย อยู่ประมาณแบบนี้ไม่มีเยิ้มเลยน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับดูพวกคอมแอร์ไดชาร์จต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่เหมือน service มาให้แล้วนะครับ อันนี้ช่วงล่างต่างๆนะครับ ก็ยังคงขับดีอยู่นะครับ ไม่มีเสียงดังใดๆนะครับนี้นะครับราคาที่เราขายต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าราคายังไม่ออกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วชมแล้วสนใจอยากมันหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ราคาว่ามันจะเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ต้องกราบขออภัยเลยนะครับ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามา คิวสปาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารถมันเสร็จปุ๊บบัญชียังสรุปต้นทุนให้ไม่ได้ผมเลยจะต้องถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับ มันก็เลยจะเป็นจะยังไม่ได้ราคานะครับท่านใดที่สนใจนะครับ รบกวนนะครับ add ไลน์นะครับไปที่ ID Line นะครับ TT 32 FC แล้วก็บอกขอทราบราคารถ Soluna หน่อย คาดว่าวันที่ท่านเห็นคลิปนี้โพสต์ไปแล้วนะราคาน่าจะออกให้ท่าน ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากจะมาดูรถนะครับ รถจริงของเรานะครับ มาดูรถจริงมาทดลองขับ มาสัมผัสดูก่อนได้เลยนะครับ รถของเรานะครับ จะจอดอยู่ที่ร้านนะครับ ร้านของเราชื่อว่าร้าน 32 Autocars นะครับ อยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 39 ท่านเข้าซอยมาประมาณสัก 15 เมตร ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใจร้อนอยากโทร สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 099 978 7962 นะครับ รายละเอียดตามนี้นะครับ หรือใจร้อนไม่อยากโทรอยากจะแค่มาดูรถเลย กลัวมาไม่ถูก add ไลน์นะครับ ไปได้ที่ ID Line นะครับ TT 32 FC นะครับ เดี๋ยวมีแอดมินจัดส่ง รายละเอียดลิงก์ location ต่างๆ ให้ได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ